ฟังใหม่นะคะทุกคน Tensor Ring เนี่ยไม่ใช่ว่าวงใหญ่กว่าแล้วจะมีความถี่สูงกว่าไม่ใช่นะคะ มันคนละเรื่องกันเนาะความถี่เนี่ยก็คือมาจากความยาวของขดลวดที่เป็นตัวหลักนะคะ แต่ลักษณะวงเนี่ยเขาก็คือคิดเป็นอัตราส่วนของความยาวลวดทั้งหมด แล้วก็มาตัดสมมุติว่าสมมุติเป็นการสมมุติว่านำมาตัดเป็นส่วนๆแบ่งออกเป็นส่วนๆถ้าเป็นหนึ่งส่วนอ่าอันนี้ส่วนส่วนอะไรคะเศษหนึ่งส่วนสี่ หนึ่งในสี่ก็ย่อมมากกว่าขนาดที่จะวงใหญ่กว่าเศษหนึ่งส่วนแปดที่เราใส่การวงเล็กๆ หรือว่าที่เห็นครูพี่วรรณใส่เนี่ยจะเป็นเศษหนึ่งส่วนแปดแต่ของครูอันนั้นจะเป็นคลื่นความถี่ที่ไม่ใช่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะคะ เพราะฉะนั้นทำความเข้าใจให้ชัดเจนว่าเราจะดูที่ระยะความยาวที่หน่วยเป็นคิวบิตก่อน หลังจากนั้นค่อยเอามาดูว่าจะตัดให้ได้ที่ความรอบความยาวเส้นรอบวงเนี่ยค่ะ หรือว่าเนี่ยค่ะ ตัวนี้เนี่ยความยาวรอบวงแบบนี้นะ ยาวเท่าไหร่เนาะถือ Tensor Ring ก็ยังง่วงนะคะวันนี้ ก็เดี๋ยวอ่ะโอเค ถ้าใครสนใจนะคะ ลองทักทายกันมาได้ ขอบพระคุณค่ะ ใครมากดไลค์ให้ขอบพระคุณมากนะคะ